สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปาริชาติ รุ่งอินทร์ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ เอกภาษาไทย รุ่น 21/37 วิชานี้ก็คือวิชาคติชนนะคะ ได้รับมอบหมายให้มาเกี่ยวกับเรื่องการจักสาน วันนี้ก็ได้มาเรียนรู้ที่ทางขึ้นค่ายนเรศวรนะคะ หรือเขาสมอแคนะคะ โดยจุดเรียนรู้จักสานโดยนายสมศักดิ์ปัชนีนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ อันนี้คือจะสานตะกร้าน้อยนะคะ
อันนี้คือลองหรือพิน
ค่ะลองหรือพิมพ์นะคะอันนี้เรียกว่าลองหรือพิมพ์นะคะ ขนาดนี้นะคะ ก็คือว่าฐานก็ใช้ทั้งหมด 10 เส้นประมาณเส้นขนาดประมาณ 30 เซนติเมตรนะคะ 10 เส้นนะคะ วิธีการก็จะใช้วิธีการขัดหนึ่งนะคะ เราจะมาลองทำกันนะคะ
อันนี้ออกก่อน ใช่ เออ เฮ้ย อ่ะ ฉีดน้ำ อย่าให้ตามันตรง ถ้ามันตรงก็ดึงเข้ามา น้ำดิน้ำใส่ก่อนดิไป น้ำ เว้ย นี่ให้มันได้ตรงนี้ ไม่ต้อง ให้มันมีตรงนี้ หนูต้องขยับตรงนี้ดิขยับไปให้มันได้ หมดแล้ว ตอนนี้ขยับไป ไอ้ขอบนี้ให้มันได้กันหมดเลย อย่าให้มันเบี้ยว ให้มันได้ขอบคมมันให้มันได้เท่ากัน จะสอนเขาได้ไหมเนี่ย กดลง
ไม่ได้บังคับใช่ไหมต้องกิน
จะสรุปเลยไหมสรุปเลยใช่ไหมเอาอีกสรุปไหมเอาอีกสักรอบนึงเลยสรุปเลยก็ได้ สรุปตัวนี้ไปเลยก็ได้มั้ง
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
อันนี้ครับ เอาอันนั้นเสร็จแล้วครับ อันนั้นก็เสร็จแล้วครับอันนี้ก็เสร็จ ให้มันตั้งท่าอย่างนี้ให้มันไขว้กันอย่างนี้ก่อน ให้เป็นให้การถ่ายไขว้อย่างนี้แล้วหลังจากนั้นพอไขว้เสร็จเอาเส้นนี้สอดเส้นนี้สุด นำ แล้วก็สานเส้นไหนอะ เส้นไหนสานก่อนเฮ้ยไม่ใช่เส้นท้ายท้ายสิ นี่มันก็เหมือนกับหมุนไงหนูหมุน <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละ เส้นหนึ่งนำเส้นเดียว เส้นเดียวเส้นเดียวเส้นเดียวเนี่ยเห็นไหม ไม่ข้ามเลยทำไทยนี่ไม่ข้ามเลยนะแต่ละเส้นแต่ละเส้นใส่ถุงยัง เตอจ๋าโตจ๋าเตอจ๋า นะ อย่างนี้นะจ๋านี่ นี่แถวนี้ เส้นนี้ก่อนเนี่ยเส้นนี้อยู่หลังใช่ไหมเส้นนี้เดินหน้า นี่ต่อไปเส้นนี้ไหนเส้นไหนไม่อยู่หลังอ่ะเส้นนี้อยู่หลัง สารต่อไป เส้นนี้ไหนอยู่หลังใช่ไหมสารต่อไปเนี่ยให้มันเป็นไม่ข้ามไม่ข้ามนะแต่มันจะข้ามสองเส้น ข้ามสองเส้นมันจะนำหน้าไปมันเหนียวแล้วไงมันเหนียวมันนึก เอาแล้วโอ้โหเด้งอ่ะ <laughs> มันคงเป็นทุกเส้นเอ็นแต่ถ้ามันเด้ง ไอ้ฉลอมอ่ะไม่เอาอ่ะหนู ก็ไม่ยากนะ น่ะทำมาเห็นไหมแล้วเนี่ย